สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มพลังบวก V1 โดยมีข้อความว่า พระพล ลาจากบ้านกกอก ไม่ได้จริงหรือ วันก่อนที่ผมได้ฟังพระพูด ว่าพูดมากไป ก็เหมือนแก้ตัว ขอใช้เวลาพิสูจน์ตัวเอง ลั่นวาจาแล้ว ขอทำตามที่พูดไว้ เมื่อคืนผมดูลูกศิษย์พระคนหนึ่งไลฟ์สด ปกป้อง พระว่า ไม่ได้อยู่เบื้องหลังจำเลย ขณะที่ดูอยู่ ก็มีเสียงผู้หญิงพูด กับลูกศิษย์พระที่กำลังไลฟ์สดว่า อาจารย์บอกให้ลง จากนั้น ไลฟ์ก็ถูกตัดไปทันที ตอนนั้นผมยังคิดว่า พระคงอยากอยู่เมาะๆแมะๆกับวัด กับญาติโยมจริงๆ ดังที่ได้ ลั่นวาจาไว้ ถึงได้บอกลูกศิษย์ คนโปรด ให้หยุดตอบโต้ลุงอาจ ที่พูดถึงมิสเตอร์หัวไชเท้า ช่อง พระพารวยบุญก็ไลฟ์สด เมื่อคืน เหมือนกัน แต่พูดถึงธรรมะทั่วไป ผมก็ยังนึกว่า พระ คงนิ่งแล้วจริงๆ ที่ไหนได้ เช้าวันนี้ ช่อง พระพารวยบุญไลฟ์สด หัวข้อ เหล็กไหล พูดถึงเหล็กไหล ความเชื่อ อานุภาพ วิธีการได้มา แล้วตบท้ายว่า ข้อมูลทั้งหมดที่เล่า อยู่ใน Google ไปหาอ่านได้ ตอนท้ายๆคลิป พระพูดหยอกแอดมินช่องว่า ที่วัดมีเหล็กเส้น ถ้าใครต้องการ จัดทำให้ ผมไม่แปลกใจแล้วว่า ทำไมกระแสสังคมถึงไม่เชื่อว่าพระจะหยุดยุ่ง กับเรื่องราวของบ้านกกอกได้ ท่านอาจจะแย้งว่า อาตมาแค่เล่าเรื่องเหล็กไหล ไม่ได้พูดถึงกกอก ไม่ได้พูดถึงคดี หรือ อะไรที่เกี่ยวกับจำเลยแม้แต่นิด มันก็ใช่ครับแต่ท่านพูดถึงเหล็กไหล ที่เพิ่งเป็นประเด็นร้อน ว่าเกี่ยวพันกับพระรูปหนึ่ง ที่ลุงอาจเรียกว่า หัวไชเท้า นั่นแสดงว่า ท่านวนเวียนอยู่ในโซเชียล ยังติดตามเรื่องราวของคดีของบ้านกกอกอยู่ใช่หรือไม่ หัวข้อสนทนาธรรมมีมากมายแต่ท่านไม่เลือก ท่านเลือกเหล็กไหล ใครเขาก็ดูออกครับ ว่าท่านจะสื่อถึงอะไร และการไลฟ์สดเมื่อเช้าก็เหมือนกับวันก่อน ที่ไร้ แซะ ช่องพนมจิต แซะลุงอาจ แล้วสุดท้ายคิดได้ว่าไม่เหมาะจึงลบ คลิปเมื่อเช้าก็เหมือนกันผมเข้าไปดูอีกทีถูกลบไปแล้ว ผมไม่ได้อยากจะตำหนินะครับแต่ท่าน วางตัว เหมือนยังไม่มีขันติธรรม มากเพียงพอ ผู้มีขันติคือ ผู้ที่มีความอดทนไม่ว่า จะมีสิ่งเร้า สิ่งที่เข้า มากระทบ ก็จะไม่หวั่นไหว ไปตามสิ่งนั้น จนปล่อยให้อารมณ์ ไป และ แสดงออกมาเป็นการกระทำเครดิตภาพ ช่องพระพารวยบุญ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า มันทำไม่ได้หรอกเพราะมันติดโซเชียลมากกว่าติดศีล ฮ่าฮ่าฮ่า คุณสันได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า คงจะติดโซเชียลจริงครับรู้ทุกเรื่องที่เกี่ยวกับกกอก คนถัดไปบอกว่า สึกออกมาช่วยไอ้จำเลยหาเงินซะเถอะสึกออกมาเถอะ อย่าให้ผ้าเหลืองพระต้องเสื่อมเสียเลย อย่าเอาผ้าเหลืองปกคลุมร่างกายเถอะ ถ้าใจ ยังยุ่งเกี่ยวทางโลกอยู่หยุดเอาผ้าเหลืองปกปิดเถอะ บาปเปล่า คนหนึ่ง ก็หากินกับเด็ก คนหนึ่งก็หากินกับผ้าเหลือง เหมาะสมคบกันได้ ศีลเสมอกัน คุณสันได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า เยี่ยมครับ คนถัดไปบอกว่า สำนักพุทธอย่านิ่งเฉย คุณสันได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า ถ้าคลิปเมื่อเช้าคิดว่า สำนักพุทธคงทำอะไรไม่ได้ครับ และที่สำคัญพระลบคลิป หรือซ่อนคลิปไปแล้วครับ คนถัดไปบอกว่า คลั่งเหล็กไหลจนเอาชีวิตเด็กน้อยที่บริสุทธิ์ไร้เดียงสาไปจากพ่อแม่ คิดดูเองว่า คนที่ทำแบบนี้ ดีหรือเลว ที่ว่าหยุดคือหยุด ออกมาแสมแพมค่ะ ออกมาแสมแพม แจมไอ้พวยทีไร กระทะทิงแดงเดือดเร็วทุกที แต่หลังฉากก็เหมือนเดิม คนเราถ้าไม่ผิด ไม่ต้องเล่นหรอกค่ะ แต่นี่ดิ้นเกินไป รู้เลยว่าสบงร้อน ฮ่าฮ่าฮ่า การโกหก เป็นสิ่งที่ทำลายความน่าเชื่อถือ ของคนอื่น ให้ขาดสะบั้นลงอย่างไม่มีดี แม้เดรัจฉาน ก็ไม่พอใจ ในคำหลอกลวง จึงไม่ควรหลอกลวงคนอื่นให้เสียหาย หลวงพี่ไม่เกี่ยว อย่าร้อนตัวนะจ๊ะ เป็นจุดๆๆไม่ได้ ยุ่งก็อย่าเดือดร้อน กฎหมายมีไว้ปราบคนชั่ว ถ้าใครไม่ชั่วทำตัวเลวยา เดือดร้อน กฎหมายมีหลักปราบคนชั่ว กรรมกำลังทำงานกับคนที่ไม่ดี คนที่ทำน้อง มันกำลังร้อนร้อน ร้อนตัวแล้ว ทำได้กระทั่งเด็ก ที่ไม่มีทางสู้ เลวมากๆ พระก็สึกออกมาเถอะ มีข่าวเสียๆตลอด ถ้าไม่จริง จะต้องร้อนรนทำไม ร้อนอีกคน เหมือนไอ้เนแรกๆ เลยนะ ช่างเหมือนกัน หัวเช็ดเท้า ฟ้ามีตา กรรมกำลังทำงานครับ อันนี้ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ